ยกยกโคตรแม่มึงยกยกอืม
โอ้ยจะเป็นมึงสั่งนะบักสันดานสู้เชียหยังกูบักควาย
โอ้โห
มาเช็ดกูนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยากจะยี่สิบ
โคตรแม่เลย อ้า โคตรแม่งเอ้ย นี่แดงเลยวะ อุ้ย โคตรแม่งบทสันดานมาเดี๋ยวมึงเจอกูนี่คอนปอน
มาจากไหนหมอ
ที่เองมึงหาพองมึงเดี๋ยวกูพาเฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาขามัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแน่ สวัสดีค่ะเจ้าตัวน้อยขา
มันมาไปวะ จ้าจ่ายให้เรียบร้อย มึงสิไปใส่บักแหลมมึงเสร็จกูมึงคุยมาแมวคุยอยู่ซื้ออยู่ซื้ออย่าเลียนมึงอย่าเล่น
มาแมวคุยมาแมวคุยแล้วกูเนี่ยมาแมวมาแมวว้ายยานจังเลยเสร็จกูมึงวาย
วายเสร็จกู
ว้าย
ตายมึงตายมึงเนี่ยมึงตาย
กลัวจังเลยกลัวจังเลยครับกลัวจังเลยครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ก็จะ
มึงเฮ้ยตาย
ตายไอ้ เอา แม่มึงเอ้ยฟาดหาโคตรทองบักสันดานมึงดูดิยาวเหมือนหำเลย แม่เบิ่งหัวกูคือจังหำบ่ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวพาจัดการมันด้วยการจุดตะโพกตอนหน้าบ้านมันไปแล้วกู มามาพี่ถวย ปาจิโท มึงคิดว่ากูโง่เดี๋ยวบักสันดานหมาเอ้ย เอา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 
ห่วยไม่ยังวะ
แม่งของมึง
ของมึงอ่ะล่ะ
บ่เมียนโอ้ยบักสันดานหมาเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
จับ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 เอาเพื่อนไป
ไอ้น่ะนี่ของมึง ของมึงอะไรระเบิดเอา
แต่ยังไงเอาเอาจ้าหมวกบัวขึ้นไปทำ
นี่ ของกูเอาบอกกูของมึงเอาของมึงเอาระเบิด
เอา แม่เอาละโอ้ยยังอยู่นี่โอ้ย
เอานี่เดี๋ยวไปทั้งสองเอานี่นี่นี่กับระเบิดนี่บวก เป็นอย่างน้อ วาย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 ไปเดียบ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 นี่เขา
เสร็จกูมึงเสร็จกูมึงเสร็จกูนี่เฮ้ย
ยังไงหำ ไอ้เรียบร้อยอยู่ใส่นอ น้องมีบ่น้องน้องมีบ่น้องอยู่ใส่นอบักฮากินหัวมึง
นี่อยู่ไสวะเอ้ย
น้องอยู่ใส่น้องน้องอยู่ใส่โอ้น้องอยู่นี่บ่
เจ๊ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อ่าเรียบร้อยมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออเออแมงแห้งไรแมงทะบักสันดานมาเฮ้ยมึงมึงมึง
เอ้ยเอ้ย
เออเออ
เออเออโคตรแม่เมื่อยแห้งหลายแต่ว่ามึงมึงมึง
นี่
เออเออเออโคตรแม่งกัด แม่เอ้ยสันดานมามึง
อุ้ยหมอมาดิหมอมาดิ
โอ้ยโคตรแม่มึง ตายมึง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 ตายบักสัตว์ตายเนี่ยอยู่ใส่น้องอยู่ใส่น้องเอ้ยอุ้ยหมวก
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่ง
หมวก หมวกกูบักสัตว์เนี่ย
เอ้ยพี่ขอขอตัวเอง
บ่ต้องมาหัวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันหาของก่อนนี่นี่มากำจัดหนูกำจัดแมว
อืม
C A T แมว ถูกต้องแล้ว มึงสิไปใส่ ไปหาพ่อมึงบอกเฮ้ยนี่
มึง
โป้งอุ้ยโคตรแม่งบ่ถือไม่หยังน้อบาดไม่หยังน้อ
ตาย ยิงมือถือกูดอกน้องยิงมือถือกูดอกน้อง
เฮ้ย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 มึงอยู่อยู่ซื่อนี่บ่ถือโคตรแม่งเอ้ย
ยิงมือถือ หำกูหำกูโคตรแม่ง